เก่ายังออกไม่หมด อาทิตย์ที่แล้ว
กินยา
ของเก่าออกไม่หมดเหรอ
ของเก่ายังออกไม่หมดเจ้าค่ะ
อาทิตย์ที่แล้วว่าหมดไม่หมด
มันมันมันออกไปกี่เปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์
เท่าเดิม
ของวันนี้อาละวาด
มันเก็บตรงไหนอ่ะ
เจ็บตรงไหนคะคุณยาย คราวนี้เจ็บตรงไหนคะคุณแม่
ขาน่ะ
ค่ะ
เข่าเหมือนเดิมเหรอ ตัวแรกมันเดินไม่ค่อยได้เลยไม่ใช่เหรอ
ตอนแรก
ครั้ง
เดินเดินไม่เหยียดขาป่ะ
ไม่ตรงนี้เดี๋ยวก่อนมันเจ็บตรงไหนณเวลานี้มันมีปัญหาตรงไหน
ขาทั้งตัวเลยนะฮะ
ปวดตรงไหนคะยาย
ทั้งตัวเลยเหรอ มันเป็นที่หลังเป็นที่เอวเป็น
หลังด้วย
ข้างหลังด้วยเหรอ ตั้งแต่หลังลงไป มันปวดหมดเลยใช่ไหม ข้างบนไม่ได้เป็นไร ข้างบนเป็นไรป่ะ
มีไหลบ้าง
อ๋อ
ไม่ไม่คือบางทีไง
อ่ะอ่ะอ่ะนี่วางก่อนเนี่ย
บ่าไหล่ด้วยเหรอคะ
เอาผ้าออกดีกว่ามันจะได้พูดรู้เรื่อง มันเป็นยังไงนะเวลาเนี้ย ไม่ลงไป มันเป็นยังไงลูก
มันว่าจิตใจมันในนั่นหมดวุ่นวาย
จิตใจวุ่นวาย เหมือนมีอะไรอยู่ในตัว
ลมขึ้นอยู่เรื่อย
ขึ้นลงเหรอ
ลง
ลมขึ้นเจ้าค่ะลมขึ้น
ลมอะไม่มีปัญหาแต่ว่ามีวิญญาณที่แปรปรวนในเรื่องของอารมณ์ใช่ไหม
ฮะ ฮะ ใช่ฮะ
ใช่
ลมกับอารมณ์คนละเรื่องนะ
เจ้าค่ะ
อารมณ์มาก่อนอารมณ์มาก่อนแล้วอารมณ์มาตามทีหลัง
แต่อารมณ์มันจะเปลี่ยนแปรปรวนใช่ไหม
อ๋อลมขึ้นก่อนแล้วอารมณ์จะตามมาเจ้าค่ะ
ฮะ
และกว่าจะดับได้นานไหม
นาน
พร้อมจะโกรธทุกเรื่อง เอาแต่หงุดหงิด หาสาเหตุไม่ได้
แต่สาเหตุเรื่องเก่าอะ แล้วกินยาหอมแล้วอะไรกันแล้วก็ยังไม่นั่น
ยาหอมหมดแล้ว
เนาะหมดแล้ว ก่อนหน้านี้ไปทำอะไรมาเนี่ยไปยุ่งเกี่ยวกับ ป่าช้าอะไรมาป่ะ
ไม่ตอนนั้นท่านบอกว่าเข้าอยู่กับตัวมาตั้งนานแล้ว
อยู่ในตัวนานแล้ว
เพราะว่า
เมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดก็ปะทุเลย
ปะทุขึ้นเลย
หนักเลย
อ่า
ตอนบ้านอยู่หลังวัดมะกอกเดินเข้าห้องกุฏตรงไอ้ประตูที่เขาเก็บศพ
เราไปเดินอ๋อมันแถวบ้านมันมีไอ้ป่าช้าเหมือนที่เก็บศพเหรอ
ไม่เข้าประตูไปสิไปโรงพยาบาลพระมงกุฎ
สมัยเด็กๆอย่าไปพูดถึงนั่นดิ
อ๋อพระมงกุฎ
คือมันนานตั้งแต่นั่นแหละมันอันนั้นด้วย
ศรีราชเออนั่นแหละนั่นแหละศรีราชคุณจะไปพูดยาวถึงขนาดนั้น
และสี เอานี่นี่ตั้งแต่เด็กอ่ะ แล้วก็ แล้วก็ เรียนศิริราช
ศิราชอีกด้วย
เรียนพยาบาลก็ต้องจับ
พยาบาล
ต้องจับ
เนี่ยมีวิญญาณพวกคนไข้อะไรตามโรงพยาบาลก่ออยู่มากมายมหาศาลเลย และบางดวงวิญญาณเนี่ย
แล้วเบาหรือยังอ่ะ
ไม่เบา
สองวันนี้
สามสามสี่อาทิตย์ละ
มีอะไร
เพราะบางวิญญาณเนี่ย เขาก่อใครก็ก่อนางพยาบาล
เราก็ทำ
บางทีเขาก็อาจจะพอใจบางทีเขาอาจจะไม่พอใจ
แล้วมึงก็อยู่ เป็น
บางดวงวิญญาณเขาก็แค้นเพราะว่าอย่าคิดนะว่าไอ้รถคว่ำแล้วเนี่ย ไอ้เจ้าหน้าที่ไปเก็บศพแล้วไอ้ไอ้คนตายมันจะยินดีนะมันโคตรโมโหเลย มันหวงศพมันมากเลยนะ
เมื่อก่อนก็อยู่ตึกอุบัติเหตุ
นั่นแหละ มันจะไม่ตายอ่ะ หรือมันตายเพิ่งออกมายืนอยู่ข้างๆไล่พวกเก็บศพ ไอ้พวกเก็บศพก็รีบเก็บห่อมันใหญ่เลยมัดมันเนี่ย
วิญญาณเขาเขายัง
เขาไม่ยอม
เขายังไปไหนไม่ได้
ไม่เขายังรับไม่ได้ไง คือถ้าเผื่อว่าให้เขาทำใจเพราะว่าเขาพยายามเรียกคนใช่ไหม นี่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 แล้วมันไม่มีคนฟังเขาทำใจได้ไงว่า
ร่าง
เขาตายแล้ว แต่นี่เขาเพิ่งหลุดออกมาปุ๊บ เก็บศพเขาเลย แล้วก็พูดง่ายรีบยัด และเขาตามศพไปไม่ได้บางที
จำได้
เขายืนอยู่แถวนั้น
เขาไม่รู้ว่าไปพาเขาไปไหนพาร่างเขาไปไหน ใช่ไหม
เอาแค่รองเท้าแล้วกันรองเท้าเราอ่ะ อยู่ๆมีคนย้ายรองเท้าเราไปเนี่ยโคตรโมโหเลย
หา ไม่รู้จะหายัง
แล้วนี่เอาร่างกายเข้าไปเนี่ยแล้วเขาก็
ได้เพราะ
เฮ้ยมันเอาร่างเข้าไปไหน
ไปไม่ได้
เราอาจจะฟื้นก็ได้แล้วมันเลยโมโหกันนั่นเนี่ย
ก็บอกทำเลยทำอะไรได้
พวกพยาบาลพวกนี้ไม่รอดหรอกขอบอกถ้ามันไม่มีความละเอียดนะ ไล่พวกเก็บศพก็เราดูหลายคนแล้ว <laughs> สุดท้ายมันเดี้ยงทุกคน มันตามติดเลยนะแล้วมันก็จะทำให้บ้องบ้องเบอร์เบอร์
พวกเราก็ไม่รู้ คือเมื่อก่อนพวกเราก็ไม่รู้ว่าพยาบาลเจ้าหน้าที่อ่ะ
เน็บไป เหน็บที่กระเป๋า มันไม่มีใครรู้หรอกเรื่องพวกนี้ใครจะไปรู้ รู้ก็ไม่ทำเดี๋ยแต่ไม่รู้เนี่ยผีมันไม่มันไม่รับ
เขาไม่รู้ว่าว่าเราไม่รู้
เขาไม่สนใจ
เขาไม่สนใจ
ไม่ต้องเข้าหรอกเราเองนี่แหละเข้าของวางไว้ใครก็ไม่รู้มาหยิบไป แล้วเอาไปเลยเนี่ยอู้ก็โหโมโหดิ อะไรอ่ะ แล้วยังไม่บอกให้เลยอ่ะ แล้วนี่เป็นร่างกายเขาด้วยนะ เธอจะเพี้ยนอ่ะเธอ จิตใจเธอจะขึ้นขึ้นลงลงตลอดเวลา
หนักเลยยิ่ง
หงุดหงิด นี่อายุเท่าไหร่ละ
ลืมตาไม่ได้พูดไม่ได้เลย
เจ็ด สอง
เจ็ดสิบสอง
เป็นยังไงแต่ผมว่าให้ให้ มาถึง
แล้วเธอก็บางทีก็โหดร้ายป่ะ
ต้องถาม
อ่าอ่านั่นแหละ
ตั้งแต่สาวใช่ไหม
ก็จะลง
ว่าพังพยาบาลมันมีแบบว่านางพยาบาลแบบนางฟ้าแม่พระ กับนางพยาบาลแบบนางมาร
นางพยาบาล
นางพญามาร
นางพยาบาล
พยาบาล
นางพยาบาล
เป็น เธอออกแนวมารหน่อยใช่ไหม
โยม มันมีทั้งลูกหลายรูปแบบ
หลายรูปแบบ
ใช่เนี่ยวิญญาณเขาแค้นไง คือบางทีเขาก็เจ็บๆอยู่ใช่ไหมใกล้ตายอันนี้ก็ ตายก็ไม่ตาย
ปั๊มปั๊มไปปั๊มให้เขาขึ้น <laughs> ก็มี
ปั๊มขึ้นปั๊มด้วยเจตนาดีก็ไม่มีปัญหา มึงจะ
จะฆ่ากูหรือไง
ทำแรงๆ
เธอต้องขอขมากรรมเขาละ
เยอะสิเราเราเรา
เยอะก็ต้องขอขมาไม่เป็นไรหรอกมันไม่จะกี่ดวงวิญญาณก็ช่างมันนะเราก็บอกว่ามัน มันมันไม่รู้แล้วมันก็ผิดไปแล้ว มันสำนึกผิดก่อนขอขมา แล้วขอชดใช้
ใช้ยังไงนะคะ
มันก็ถือศีลไปเดี๋ย
อ๋อ แล้ว เรายังไงตั้งตั้งที่ห้องพระตั้งกลางแจ้งหรือยังไง
ไม่ก็ทำพิธีแล้วไม่ได้ไปตั้งตั้งอะไรหรอกก็แบบว่าไปจุดธูปไปขอขมาเอาใบสีมาบอกว่า ขอขมาต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ต่อเทพเทวดาแล้วก็ต่อดวงวิญญาณที่เราเนี่ยไปทำให้เขาเนี่ย โกรธแค้นอาฆาตพยาบาทแล้วก็ต้องตายเสียหายไป ฉันก็ไม่รู้ ฉันก็ไม่นึกว่าโลกนี้มันจะมีผีจริง
เป็นวิทยาศาสตร์ใช่ไหมพ่อ
พวกนี้มันไม่มันไม่เชื่อเราตอนแรกมันมีผีเผลอเลย
ใช่เขาเรียนวิทยาศาสตร์มาพ่อ
ถ้ามันรู้มีผีมันไม่กล้าหรอก
สมัยนั้นเด็กด้วยท่าน
มันห้าวไง ใช่ป่ะแล้วแล้วตอนที่เรามีพลังเนี่ยผีมันก็ไม่กล้าให้เราเห็นหรอก มันก็เลยกลายเป็นว่าไม่มีผีแต่เมื่อเราแก่เมื่อเราเฒ่าเมื่อเราหมดเรี่ยวหมดแรงผีมันมาแล้วทีนี้มันมาเยอะเลย มาชัดด้วย แล้วพอเราล่วงเราหล่นปั๊บมันก็เข้าตัวเราเลยเนี่ยเข้าตัวตั้งแต่กี่ปีแล้วเนี่ย เผลอๆเข้าตั้งแต่สาวแล้วด้วย
ใช่ตั้งแต่เด็ก
ช่วงนั้นก็หอบเรื่อยเป็นมาตลอดแล้วพอ
เข้าตั้งแต่สาวแล้ว
พอไปทำบุญทำอะไรมันก็เงียบสงบไป
ตั้งแต่เป็นนักเรียนพยาบาล
แล้วพอเริ่มมาคุ
ตั้งแต่เด็กแล้วเพราะว่า
คุอีกทีก็เริ่มโควิดเนี่ย โควิดนี่เริ่มมาเพราะไม่ได้ไปไหน
เพราะ พ่อแม่เป็นพยาบาลอยู่พระมงกุฎเราก็เดินเข้าออกพระมงกุฎ แล้วเราก็มาเรียนที่ศรีราช
ไม่รู้ละก็เกี่ยวข้องกับศพอ่ะ เกี่ยวข้องกับ
มันต้องเกี่ยวข้องอยู่แล้วแหละ
เพราะนั้นอ่ะบางครั้งบางคราเราก็ไม่ได้ระมัดระวังบางครั้งบางคราเราก็ธรรมดาใช่ไหม
เราไม่รู้เรื่องไง
ก็ก็กลายเป็นว่าบางทีก็เป็นที่พึ่งบางทีก็กลายเป็นการขอความช่วยเหลือบางทีก็โกรธแค้น แล้วเธอรู้สึกจิตใจเธอไม่ปกติมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ตอบไม่ถูกเหมือนเหมือนเป็นปกติของตัวเองแล้วมั้ง
อันนี้คือเป็นปกติของเราแล้วใช่ไหมแต่คนอื่นมันจะมองว่าเป็นปกติใช่ไหม
คิด ประมาณนั้นหรือเปล่า
ใช่ เธอเป็นคนจังหวัดอะไร
กรุงเทพค่ะเกิดที่โรงพยาบาลพระมงกุฎ
เดี๋ยว เหรอ ต้องเจรจาปู่ พญายมราชเอ๋ยเขานำหน้าที่ช่วยเหลือมนุษย์ไปเยอะแยะ อาจจะ
พลาดพลั้ง
อาจจะเข้าใจผิดอาจจะประมาทพลาดพลั้งอาจจะทำให้โกรธแค้นอาฆาตพยาบาทเจ็บช้ำน้ำใจวิญญาณทั้งหลาย ได้ตั้งใจฟังด้วย พวกเธอทั้งหลายหมดเวรหมดกรรมแล้ว เอาบุญหลวงพ่อไป เอาสิ่งที่เป็นประโยชน์ไปขอให้หายเจ็บหายปวดหายทุกข์หายทรมาน หายโศกหายเศร้าหายหิวหายกระหายหายมืดหายบอดหายจากความทุรนทุราย หายจากความทุกข์กายทุกข์ใจ บัดนี้เขาได้สำนึกผิดแล้ว ขอขมากรรมต่อดวงวิญญาณทั้งหลายทั้งปวง และจะได้สร้างบุญสร้างกุศลเป็นการทดแทนชดใช้ วิญญาณเอ้ยวิญญาณทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงให้สดใสให้รับบุญหลวงพ่อด้วย เอา ที่ทำให้เขาเจ็บอยู่ ก็ขอให้หายเจ็บด้วยวิญญาณเอ๋ยที่เธอเจ็บกระดูกเจ็บแข้งเจ็บขาเจ็บหลังเจ็บคอเจ็บทั้งตัวภายนอกภายในขอให้เธอหายให้สิ้นเป็นปกติอิ่มหนำสำราญ เบิกบานจิตใจมีความผ่องใส ก็ขอให้คลายออกจากความเจ็บจากร่างนี้ด้วยสติปัญญากลับคืนมาให้จิตใจ เป็นปกติ มีความร่มเย็น สาธุอาบุญหลวงพ่อไปทุกดวงวิญญาณที่ก่อตาม เนื้อตามกายร่างนี้ให้ได้รับบุญกุศลแล้ว หายจากพิกลพิการ หายจากความ ทุรนทุรายมืดบอดด้วย วิญญาณเก่าวิญญาณใหม่มาเอาบุญกันหมดนะ เจ็บท้องด้วยป่ะ
เป็นบางทีค่ะเป็นบางที
นะ เป็นบางครั้งเหรอ ที่เจ็บท้องเจ็บไส้เจ็บพุงเจ็บตับเจ็บไตเจ็บปอดเจ็บม้าม เจ็บกระเพาะเจ็บลำไส้ ก็ขอให้หายด้วยเถิด หายจากโรคใจด้วยเถิด เดี๋ยวจังวิญญาณ บุญใดที่เขาได้ทำมาก็ขอ อุทิศบุญนั้นให้กับดวงวิญญาณด้วย ช่วยเหลือคนให้พ้นจากความตายไปมากมาย บางครั้ง บางคราผิดพลาดก็ขอยกโทษอโหสิกรรมเอาส่วนแห่งบุญแห่งกุศลนี้ด้วยเถิด อาขอให้มีเรี่ยวมีแรงกระดูกกระเดี่ยวกลับมาคืนที่ขาแข้งให้เป็นปกติ ไม่เจ็บไม่ปวดแล้วให้ยืนให้เดินให้ ขยับได้เป็นปกติด้วยวิญญาณทั้งหลาย ให้เอาบุญกุศลนี้ด้วยเถิด
ขอทางเวียนอยู่หลวงพ่อ
เท้า
เท้ายังเย็นอยู่เลย
เท้าเย็น
เท้ายัง
ครับ
เจ้าค่ะ
เย็น
เท้าอะไรนะ
เท้าเย็นเจ้าค่ะ
เท้าเย็น
เมื่อไหร่
ส่วนใหญ่จะเป็นตอนเช้า
ส่วนใหญ่เป็นตอนเช้า
ตอนเช้าเหรอ
กินข้าวที่แล้ว
หลวงพ่อครับ พ่อเขาบอกว่าจิ้มเหมือนคราวที่แล้วได้ไหม
แต่อะไรนะ
จิ้มเหมือนคราวที่แล้วครับ
จิ้มเหมือนกาวคราวที่แล้วได้ไหม
จิ้มได้
เอา advance เลย
ได้แต่
เธอ
ไม่ค่อยทน
ผมไม่พอก็เลยนะ
ผมไม่เคยต้องก็ต้องทน
ใช่ไหมท่าน ให้เหยียดเท้าใช่ไหมคะ
เดี๋ยว
นั่งชัน
ตั้งตั้งชัน
ได้ก็ได้
นั่นแหละนั่นแหละ
เข่าค่ะ
ชันเข่าแม่
คุณแม่ชัน
แม่ชันเข่าขึ้น
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่ง
เดี๋ยวช่วย
อืมขยับได้
อย่างนี้ได้ไหมคะ
ได้ดี อันตุโตพุทธสาโลโลพุทธมุนพุทธสมัยตุโนหิตักจับยุทังเป็นสวรรค์ทังดังมาสวรรค์ทังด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 ังเป็นดวงกับพระสงฆ์ทุกคนได้ ตักจับยุทังเป็นสวรรค์ทังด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 ัง
ขอมือยันนะคะ
เจ็บเหรอ
เปล่ากลัวล้ม
กลัวล้ม
อืม
ปิดเทอมผมอยู่สองเดือน ต้องการให้เรา แต่ แต่ก็ไม่เป็นเพื่อนเพื่อนเพื่อน เช้ามาเช้ามา
นี่มันเย็นอยู่ป่ะ
วันนี้ไม่ค่อยเย็น
วันนี้ไม่ค่อยเย็น
มันปวดหรือป่ะ
เออ
มันชาป่ะ
น้อยลง
ตอนลุกเหรอ
ปวดน้อย
นะ
น้อยลงเจ้าค่ะปวด
น้อยลง
น้อยลงเหรอ
น้อยลง
มันชาป่ะ
มือชาไหม เป็นบางที
ตอนเนี้ย
ตอนนี้
มันไม่มีการอะไรเลย
ให้หนูรับภาระ
วิญญาณเด้อบุญหลวงพ่อไป
หนูก็อยู่ใช่ไหม
พุทธังหายธรรมังหายสังฆังหายขายด้วยเกินหายด้วยเกิน อย่าได้มีความมีกรรมอย่าได้ใส่ ข้าพเจ้าได้โลกมันมีเธอหายด้วย โอ้เท้าเธอกลับมามีเรื่องมีแรงสวยงาม
ท่าน
โอ้เท้าเธอ
ขยับเอง เดี๋ยวขอขอยืมจับ
อืม
ขอยืมที่มั่น
วันธรรมดา ผม
ท่าน
หวังว่า ว่าได้ พอดีเลย ตอนนี้ใหญ่ๆ ไปต่างวันนึงก็ประมาณร้อยสี่สิบโล ตอนเช้ามันจะมีสุขภาพ บ่ายสองบ่ายสามเราก็เริ่มติดเป็ดเริ่มมารับลูกเข้าบ้านนี่เนี่ยเป็นหน้าที่ผม ไม่ค่อยรู้จักไม่มีของอะไร
เจ็บแสบหรือเจ็บร้อนหรือเจ็บอะไร หืม
เจ็บ
เจ็บร้อนหรือเจ็บอะไร
เหล็กแหลมแทงหรือว่าเหล็กร้อน
เออเจ็บแบบมีแทง
เจ็บเหล็กแทงลงไปเหรอไม่ร้อนใช่ไหม
ไม่
เจ็บน้อยลงหรือยัง เท่าเดิม
ดีขึ้น
เจ็บ
ๆถ้าร้อนๆนี่ก็เหมือน
ถ้าสามครั้งที่ทำนี่
ของเจอ
ค่อยๆลง
พอลงไปแล้วใช่ไหม
ค่อยๆลง
เมื่อก่อนร้อยหนึ่งเลยนะร้อย
เมื่อก่อนเมื่อก่อนท่านกดใช่ไหม
ลองจาก
ครั้งแรกๆวันนี้ ยังเจ็บแต่
ลดไปทีละสามสิบเปอร์เซ็นต์ได้ป่ะ
มานะ
มา
คุณตายแน่
อย่าง
ใส่บาตรให้เขาบ้างเขาบ้าง
ใช่ท่านท่านท่านปวด
เดี๋ยวเขาเดียว เลยผมไม่ได้บอก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ว่า
มันเจ็บแป๊บเลยเหรอ
แฟนผมเจอตัวแต่ละ
มัน มัน
แทงเข้าไปเลยเหรอ
อาชีพ
แล้วเหล็กแหลมป่ะ
อาชีพ
แหลมด้วยเหรอ
เดี๋ยวท่านเดี๋ยวนะท่านเดี๋ยว
เอาวิญญาณด้วย
เดี๋ยว
ในชีวิตเด็กแรกเกิด ไปครับ
พุทธังหายธัมมังหายสังฆังหายวิญญาณหายเจ็บหายปวดหายทุกข์หายทรมาน วิญญาณเอ้ยเอาบุญเอากุศลหลวงพ่อไปพวกเธอจะได้หมดเวรหมดกรรมแล้ว ขอให้เป็นอิสระด้วยเธอให้เธอหายเจ็บกันทุกดวงวิญญาณ ให้หายคลายออก ให้เป็นอิสระให้เป็นปกติ ให้ มี ร่างกายผิวพรรณ กระดูกกระเดี่ยวเป็นปกติแข็งแรงมีบุญมีกุศล ความเจ็บทั้งหลายที่มีอยู่ก็ให้หายไป เส้นเอ็นกลับมาต่อตามปกติ
ขออนุญาตนะท่าน
กระดูกเข้าไปต่อตามปกติเนื้อหนังมังสาให้กับ ปกติอะไรใครผูกไว้ขอให้หมดสิ้นจากการแบบนี้เถิด
สาธุ
ผม
ปล่อย ท่าน เดี๋ยวก่อน
เบื้องบน
เดี๋ยว เดี๋ยวหลวงพ่อ ที่เดิมอ่ะ เบา
เอาบุญไปลูกเอ้ยวิญญาณเอ้ย หมดเวรหมดกรรมแล้ว
ท่าน ท่าน
แม่อย่าเพิ่งขยับ
แม่อย่าเพิ่งขยับเดี๋ยวไม่ได้
ท่านนะ
คุณพ่อช่วยจับ
เดี๋ยวสิท่านเดี๋ยวอย่างนี้ได้ไหม
มีข้อแม้นะ
แอบไปก่อนนะ
ได้ไหม มันถึงนะแต่ว่ามันเบาหน่อย
มีต่อรองมีต่อรอง
ว้าว ทำให้ปวด ปวดวิญญาณหายเจ็บหายปวด อาวิญญาณบุญกุศลไปให้หายแล้วเดี๋ยววิญญาณก็จะหายอันนี้คำนะ
โทษนะท่าน โอ้ยท่าน ท่านปล่อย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 ก่อน
มันเป็นไงมันร้อนหรือมันแทงทะลุ
มันเจ็บแหลมของแหลมแทง
อ่ะ
โอ้ย
ของซับให้แล้วนะ อันนี้ซับให้แล้ว
ทำคนไทยไปเยอะ
ทำคนไข้ไว้เยอะ
บุญหลวงพ่อ
เอ้ยท่าน ไอ้ท่าน จับมือสิ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่มีตัวช่วยเลย
กำลังใจไม่มีแล้วไม่มีตัวช่วย
ไม่มีตัวช่วย
แม่อย่าขยับ
ช่วยเลยกู
นี่เป็นที่บ้าน
มันไหล
หลวงพ่อ
เดี๋ยวมีดมันไหลคุณแม่อย่าขยับ
นี่อะไรไม่เป็นไรเลือดออกอย่าง
นี่หลาย
โอ้ย
ที่ทั้งเทพทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งบารมีหลวงพ่อ
นั่น
ที่บ้านอย่างมากบารมีของพระ
ขึ้นศาล ที่นี่เขามาขึ้น
โอ้ยท่าน
จะโดนมือหลวงพ่อ
ไม่เจตนา หลวงพ่อ หลวงพ่อเบา เบาเบาก่อน เบาก่อน
วงวอป่า
เบาก่อน เหมือนทำคนไข้อ่ะ
เออค่อยๆจิ้มไปนั่นแหละตามนี้
คุณแม่บอกหนูทำคนไข้
ฮะ
เหมือน
คุณแม่บอกหนูทำคนไข้
เราคนไข้
ไม่ใช่เหมือนทำคนไข้
เหมือนทำคนไข้
ใช่คนคนไข้ร้องแบบนี้ใช่ไหม อันนี้ของทำคนไข้ไว้เยอะ
แหมตั้งกี่ปีแล้วท่าน
อ่าใส่บาตรบ้างก็ว่า พรุ่งนี้ใส่เขาหน่อยนึงขอโทษเขา ขอเข้ามาเขาด้วยตามนี้ ยังดีเมื่อก่อนยังเดินไม่ค่อยได้นี่ยังเดินดีเดินขึ้นนิดหน่อยได้ป่ะ
มี
ผ่าไปแล้วยังเล่นอยู่ผ่าเข่าเนี่ย
อ่ะ
ผ่าสอง
ผ่าเข่า
พาเขา
เขา
เคยผ่า
ไป
ก็ผ่า
เข่าแล้วค่ะ
ไม่แต่ว่าก่อนหน้านั้นน่ะมาที่นี่มันมันมัน
ที่มาจิ้มแล้วดีขึ้นไหม
อันนี้ยังยังรู้สึกว่ายังขยับอะไรได้ดีขึ้นใช่ไหม
ขยับหนีได้ ไม่ใช่เมื่อก่อนปวดแต่ขยับยกยกไม่ขึ้น
อ่าตอนนี้ขึ้น
อันนี้ยัง เออยังยกเท้ายกอะไรขยับได้
อืม
มากขึ้น
ก็ใช้กรรมไปก่อนตามนี้สาธุ
โทษนะ
เรียบร้อย ต้องค่อยๆแก้ไป มันมีเยอะ
แล้วเขายังอยู่กับลูกอีกไหม
เขาก็อยู่แต่เขาก็บางลงนะ
ไม่ต้องกลัวแล้วแม่
ความเจ็บความปวดก็บางลงความ ความโกรธแค้นอาฆาตพยาบาทก็น้อยลงน้อยลงไง คือเหมือนกับผีบางตัวเนี่ยอยู่ไปอยู่มาเขาก็ เขาได้บุญถ้าได้อะไรเขาก็เขาก็ลดความโกรธลงไป
แล้ว ก็อย่างไปบวงสรวงอะไรเงี้ยแล้วปลดปล่อยวิญญาณเกี่ยวด้วยไหมล่ะ
แล้วนี่ ถือศีลได้ป่ะล่ะ
เกี่ยวมันนั่น
อันนี้เธอถือศีลได้ป่ะล่ะ
ให้ถือศีลละศีลแปด
ศีลแปดเนี่ย
ศีลห้า
ศีลแปดเนี่ย
ศีลแปด
เอามาบวชได้ป่ะล่ะ ถ้าเธอมาบวชได้เธอจะดีขึ้น ตามนี้ เธอมาถือศีลบวชได้เธอจะดีขึ้นมันจะเบาเธอจะเดินได้
แม่จะเดินได้คล่องกว่านี้
นี่แหละ อยู่บ้านก็ไม่ได้ทำมาหากินเลยไม่ใช่เหรอเนี่ย ไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ไหม
หลวงพ่อถามแม่ไม่ได้ถามพ่อ
ใช่ป่ะ งานการอะไรก็ไม่ได้ทำ
งานการไม่ทำแล้วแต่ก็มีหลานมีอะไรด้วยไง
ก็นั่งงานไม่ทำก็มาถือศีลบวชปฏิบัติไป เราจะได้หมดเวรหมดกรรมวิญญาณเขาได้ไปเกิด เราจะได้ดีขึ้นไงไปไหนมาไหนจะดีขึ้นยังมีโอกาสก็รีบทำให้เขาอย่าไป เดี้ยงไปแล้วที่ทำอะไรก็ไม่ได้เลย ติดกันข้ามภพข้ามชาติอีก อันนี้ไปเปิดปรึกษากัน แล้วก็มา
พ่อเมื่อไหร่แล้วมา
แล้ว
ใช่ไหมท่าน
แล้วมาเลยตัดสินใจมาแล้วมาสื่อแล้วก็บวชให้เขาไปเลยเข้าใจป่ะไอ้พวกนางพยาบาลน่ะตัวดีเขาอยู่กันหกเดือนเลยนะจะบอกให้
ก็นั่น อะไรอยู่หกเดือน
เพราะว่ามันทำทั้งชีวิตอ่ะ
ปฏิบัติไงแม่
อ๋อ ถูกใช่
ปฏิบัติอยู่หกเดือน
แล้วอยู่ในพวกสูติด้วยใช่ป่ะ
ก็อยู่หมดทุกทุกภาควิชาแหละเพราะว่าตั้งแต่เรียนไงท่าน
นั่นแหละ พวกสูนี่นะไอ้พวกไอ้นางพยาบาลพวกสูนี่นะ
เกิดแก่เจ็บตายอ่ะ
เพราะมันเกี่ยวกับเด็กตายทั้งนั้นเลย
เด็กเกิดนี่อยู่ตึก
หมอ ไม่หมอมันก็บอกว่าอันเนี้ยเอาไปฉีดยาให้เขาซิ แล้วก็ ส่วนใหญ่หมอมันไม่ค่อยมีนั่นหรอแล้วหมอสมัยใหม่ด้วยมันมันไม่ค่อยมีเมตตาเท่าไหร่หรอก
ไอซียูด้วย
วิญญาณตามเยอะแยะตามนี้พวกโรงพยาบาล
หลวงปู่มาก่อนแล้วเดี๋ยวเอาขึ้นไปก่อนเอาให้หลวงปู่ก่อน
อ้าวขอเชิญท่านเทวดา
งั้น ขอนมัสการ
มาเลย
อันนี้
อันเดียวพี่
นะ
อันเดียว
ขอมือ ขอมือ